การที่อาตมาเอาธรรมะมาสอน เอาคติธรรมมาสอน มันมีคอมเมนต์หนึ่งก็ถือว่าเป็นคติเตือนใจได้เลย เพิ่นมาเม่นอาตมาว่า มึงจะออกมาพูดทำไมไอ้อ้วน เป็นพระอะไรมายุ่งกับโลกโซเชียล ทำไมมัวแต่สอนคนอื่นไม่สอนตัวเอง สึกๆไปซะ เออ ประมาณนี้นะ อาตมาก็บ่ได้ใส่ใจดอก ก็เลยตอบคอมเมนต์ไปสั้นๆ ด้วยคำที่สุภาพ ตอบไปว่า ขออภัยใจโยม อาตมาพูดธรรมะสอนคนจ้ะ ไม่ได้สอนควาย ขออภัยด้วยนะจ๊ะ อาตมาว่าส่ำนี้ล่ะ มันด่าอาตมาเง่าเป็นพืชเลย <laughs> เรื่องนี้สอนให้เฮาฮู้จักว่า สิ่งใดที่เฮาบ่มัก เฮาไปด่าเขา เพราะแต่เขาว่าให้ขึ้น เครียด สิ่งใดที่เฮาบ่มัก เฮาก็อย่าไปทำกับคนอื่น เจริญพร